องรักตัวเองเยอะๆดีกว่าจะได้ไม่เหนื่อย ความสัมพันธ์มันจะต้องตอบโจทย์ซึ่งกันและกัน เนี่ยคือสิ่งที่คุณคิด ส่วนเขาอะ เจ็ดดาบเนี่ยห้าถ้วย แล้วก็ The Emperor จริงๆแล้วคนคนนี้เขามีปมในอดีตอะซ่อนเขาอยู่หลายอย่าง เขาไม่สามารถที่จะพูดกล่าวหรือทำอะไรได้มากๆ เดี๋ยวคนอื่นจะรับรู้ได้ว่า เขามีปม ที่เป็นคนโดนหักหลังมา มีความรักก็โดนคนไม่จริงใจ อยากจะได้แต่เงิน ไม่ได้อยากได้ตัวเขา ไม่ได้อยากความรักขนาดนั้น แรกๆก็เข้ามาเหมือนเป็นแบบ รักนะ ไม่ได้ต้องการเงิน ไม่ได้ต้องการอะไร แต่พออยู่ไปสักระยะหนึ่ง ทุกอย่างที่กลัวมาหมดเลย <laughs> ก็คืออยากได้ทั้งเงิน อยากคอนโทรล อยาก ควบคุมน่ะ <laughs> ซึ่งเขาก็เป็นคนที่ The Emperor ยากอยู่แล้วกับการที่จะเป็นในรูปแบบที่ให้ใครอ่ะมาควบคุมได้ เพราะฉะนั้นก็เลยทำให้เขาอ่ะหวั่นใจว่า ความสัมพันธ์ครั้งนี้มันจะเป็นไปได้จริงๆหรอ ด้วยตัวของคุณอ่ะเป็น The Star คุณมีความเก่งอ่ะ แล้วคุณก็หน้าตาดีอ่ะ ไปไหนตอนไหนก็มีคนชอบ คนคุย คนทัก คนหาคุณอ่ะ คุณมีตัวเลือก คุณมีโอกาสมากมายอ่ะ และจะมาจริงจังกับเขา มัน ไม่น่าจะใช่ เลยเกิดความกังวลใจ พอกังวลใจปุ๊บ ไอ้ปมต่างๆ มันก็ดีดขึ้นมา ทำให้เขาต้องคิดขึ้นอีกครั้งหนึ่ง มันเป็นแบบนั้น และตอนนี้สิ่งที่เขาต้องการจากคุณคืออะไร เขาต้องการทำให้สถานการณ์นี้มันดีขึ้น โดยการที่หนึ่งแหละ เขาจะต้องกลับมาแก้ไขที่ความเป็นตัวเขาก่อน ความเป็นตัวเขาก็คือไพ่เจ็ดดาบกับไพ่ The Emperor เนี่ย คือช้อยหลักเลย คือความกังวลใจ ความ ลังเลสงสัย ซึ่งแต่ก่อนเนี่ย เขาเป็นคนที่ไม่ได้เป็นแบบนี้เลยนะ แต่พอมาเจอสิ่งที่มันไม่ใช่เนี่ย มันก็เลยทำให้เขากลายเป็นคนที่ว่าตัดสินใจช้า ทำอะไรช้า กว่าจะรัก กว่าจะชอบใครเนี่ย มันจะมีคำถามตีขึ้นมาในใจเสมอว่า เขาจะรักเราจริงเหรอ แล้วเขา จะไปต่อกับเราแน่นะ มันไม่ใช่ว่าเดี๋ยวเราก็จะต้องกลับมาเสียใจคนเดียวอีก มันก็ไม่ไหว เพราะว่ากว่าเขาจะหลุดจากตรงนั้นมาได้ มันก็ไม่ใช่เรื่องง่าย แต่ทีนี้ว่ามันมีข้อฉุกคิดตรงที่ว่าด้วยตัวของคุณเนี่ย เขาเห็นมาโดยระยะหนึ่งแล้ว ว่าคุณน่ะเป็นคนที่มีความมั่นคงทางด้านความรู้สึกอะ และอีกอย่างคำว่า The Star คือคุณน่ะมีทุกอย่างเพียบพร้อมอะ มันเป็นไปเป็นไปได้ยากที่คุณน่ะจะต้องการในเรื่องราวเกี่ยวกับการเปย์อะไรของเขาอะ ที่เขาจะต้องมอบให้กับคุณอะ แต่เขากลับมองคุณว่า เออ คุณอ่ะเป็นคนที่คุยด้วยแล้วได้รับแต่พลังงานที่ดีๆ คำพูดของคุณอ่ะ มันไปทำให้เขาอ่ะ เกิดแรงฮึด เออ ในการสร้างตัวเอง สร้างอนาคต ซึ่งแต่ก่อนเนี้ย แค่ลำพังตัวเองใช่ป่ะ ก็กินอยู่ก็ไม่กี่ตังค์ แต่ทีนี้ว่า อืม ถ้าจะมีความสัมพันธ์น่ะ ต่อให้คุณอ่ะไม่ต้องการสายเปย์อ่ะ เขาก็จะต้องดูแลคุณได้ นั่นก็คือจะต้องทำตัวเองอ่ะให้มีขึ้นมาให้มากกว่าเดิม มันเป็นไปได้ยากนะกับการที่จะมีความรักแล้วไม่ได้คิดถึงเรื่องตรงนี้สำหรับเขาอะ ว่าแต่ว่าจะเอาแต่ความรักแล้วที่เหลือเนี่ยจะให้เป็นหน้าที่ของอีกฝ่ายหนึ่งอะเขาคงจะไม่ใช่ เพราะฉะนั้นแหละอันนี้อาจจะเป็นอีกหนึ่งเหตุผลว่าทำไมเขาถึงยังให้ความชัดเจนกับคุณไม่ได้ เพราะด้วยตัวของเขายังไม่พร้อมซะทีเดียว และเขาก็มองว่า ตรงเนี้ย การที่จะเข้าหาคุณอะ มันก็จะต้องมีในเรื่องราวของความพร้อมในระดับหนึ่งด้วย กับคนอื่นไม่รู้แต่รู้ว่า สำหรับเขาการเข้าหาคุณมันจะต้อง คอมพลีทอ่ะในความหมายไม่ต้องถึงกับร่ำรวยมหาศาลขนาดนั้นแต่มันจะต้องสามารถดูแลคุณได้ว่าการจะไปเที่ยวไปหาเนี่ยต่างๆต้องใช้เงินใช่ไหม อืม เพราะฉะนั้น ส่วนหนึ่งอ่ะที่เห็นก็คือคุณเข้ามาเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนคนหนึ่ง ซึ่งแต่ก่อนอาจจะ วางไปแล้วในเรื่องราวของความรักแบบไม่อยากจะสนใจแล้วความรักอะไรยังไงรักตัวเองให้ได้ก่อน แต่ทีนี้มันผ่านขั้นตอนของการรักตัวเองมาเรียบร้อยแล้วไงมันเลยทำให้คุณกับเขาอะได้มาเจอกันในวันที่ดีแล้วอะแต่ยังดีไม่เต็มที่คุณและเขาอาจจะมีความแตกต่างกันในเรื่องราวของสถานะก็ได้แต่คนคนนี้ให้มั่นใจได้เลยว่าถ้ารักใครอ่ะเขารักจริง เขารอคอยได้เขาใจเย็นแล้วก็มีความมั่นคงเยอะๆด้วยเพราะฉะนั้นกว่าจะได้ความรักจากเขาอ่ะก็ค่อนข้างยากเช่นเดียวกันกับคุณคุณก็เป็นคนที่มีพลังงานคล้ายๆกันอ่ะสองคนจะนิสัยคล้ายกันตอนนี้อยู่ในช่วงที่เป็นแบบอย่างเชิงกันอยู่อ่ะแบบแกชอบฉันเหรอ และส่วนเขาเขาก็จะมองว่าคุณมีใจให้กับเขาหรือเปล่า เพราะคุณอ่ะอยู่ในจุดที่มันพร้อมแล้วอ่ะ มีคนเข้าหาเยอะอีกต่างหากอ่ะ มีโอกาสมากกว่าเขาซะด้วยซ้ำแหละเออทีนี้ไปดูฝั่งคุณคุณคิดยังไง อืมคุณก็คิดว่าคนคนนี้เขาอ่ะวันๆอ่ะมีแต่ในเรื่องราวของการทำงานหาเงินมีเวลาคุยกับทุกๆคนมีเวลาให้กับเรื่องงานมีเวลาในการโฟกัสเยอะๆทั้งวัน กับในเรื่องของตัวเองยกเว้นคุณ เขียนไปอะไรก็ได้แต่นิ่งเฉย คุณเป็นตัวถ่วงเขาเลยยังไงนี่คือสิ่งที่คุณรู้สึก คุณก็เลยระยะหลังไม่คุยไม่เขียนไม่หาไม่ทำอะไรเลยดีกว่าไม่อยากให้คนอื่นมารู้สึกรำคาญคุณโดยเฉพาะเขาอะ เวลาคุณส่งข้อความไปคุณก็คาดหวังกับการตอบกลับของเขาแต่ส่วนมากแล้วก็คือการนิ่ง นิ่งแล้วก็คือไม่มีการเขียนอะไรใดๆเลยนั่นก็คือชัดเจนแล้วแหละว่าเขาไม่ต้องการที่จะพูดคุยด้วย นี่คือสิ่งที่คุณรู้สึกแบบนั้นน่ะ แต่จริงๆแล้วในฝั่งของเขาอ่ะ เขานิ่งแต่เขารู้สึกนะ เขารู้สึกว่าเขาได้รับพลังงานที่ดีจากคุณ ข้อความของคุณอ่ะ มันออกไปในแนวที่เป็นห่วงเป็นใยเขา เขารู้หมดความรู้สึกของคุณน่ะ แต่เขาเป็นคนที่ไม่แสดงออกซึ่งความรู้สึกจริงๆ แม้กระทั่งการเขียนก็เถอะ รับรู้ รับเรื่อง แต่ไม่ได้รับว่าจะปฏิบัติหรือจะทำอะไร เขียนตอบกลับไม่ ไม่ชอบเลย ชอบอยู่อย่างนั้นน่ะ แล้วก็อิ่มเอมกับในสิ่งที่คุณเขียน แต่คนที่รู้สึกขาดน่ะ ก็น่าจะเป็นคุณ คือคุณไม่ได้รับการเติมเต็มจากเขาเลยอ่ะ มีแต่คุณอ่ะให้แล้วก็ให้กับเขามาโดยตลอด ในใจคุณอ่ะ แค่อย่างน้อยๆ เออ เขียนกลับมาหรือทำอะไรให้ได้รับรู้ว่า ฉันไม่ได้คุยกับฝากระดานนะ ก็ยังจะโอเคสักกว่า อันนี้กี่ครั้งกี่หนก็เป็นแบบเนี้ย จนคุณมองว่าหันหลังไปเลยดีกว่า ไม่ต้องพูด ไม่ได้คาดหวังว่าเขาจะต้องมาง้อ เพราะรู้อยู่แก่ใจว่าคนคนนี้ไม่มีการที่จะง้อใครอยู่แล้ว เขามีความทะนงตัวเอง เขามีฟอร์ม เขาคีปลุก เขาทุกอย่างอ่ะ คือเขา เพราะฉะนั้น คุณแค่รู้สึกว่ามันเหนื่อยกับการที่จะไปต่อ สิ่งที่เบาที่สุดก็คือเอาตัวเองออกมาซะก็จบ พอคุณออกมาเท่านั้นแหละ <laughs> ก็เกิดในเรื่องราวที่นี่เลย ตุยเดท เขาก็แค่งงเลยแบบ ทำไมตอนเนี้ยเหมือนกับชีวิตของเขามันเวิ้งว้าง มันล่องเรืออยู่คนเดียวอ่ะ กลางมหาสมุทรอ่ะ หนาวเหน็บเหลือเกิน ไม่มีใครเข้ามาพูดคุยด้วยเลย โดยเฉพาะคนในใจ เออ คุณอ่ะเป็นคนในใจของเขา ก็ดีแล้วไม่ใช่เหรอ ก็แต่ก่อนนี้ก็ไม่ชอบให้ใครไปยุ่ง ก็ให้เวลาเต็มที่แล้วไง อืม ไม่ชอบเขียนก็ไม่ต้องเขียน แล้วก็ไม่ต้องอ่านด้วย เมื่อยมือ <laughs> แล้วสิ่งที่ปรากฏขึ้นก็คือ ห้าเหรียญสามถ้วย โคตรคิดถึงคุณเลย นึกถึงในช่วงเวลาเก่าๆอ่ะ ช่วงเวลาที่คุณอ่ะ เออ ดูแลใส่ใจเขา พูดจากับเขา เป็นห่วงเป็นใยความรู้สึกเป็นยังไง พักนี้เหนื่อยหรือเปล่า ไม่สบายไหม ดูแลตัวเองนะ อย่าเพิ่งตายซะก่อนล่ะ อืม เพราะว่าฉันน่ะ เป็นห่วงเธอมากๆ อะไรอย่างเงี้ย จะไม่ได้ยินละ ทีนี้ตัวคุณจะเป็นในลักษณะ The Fool ช่างแม่งอะ จะเป็นอะไรก็เป็นไป ไม่ได้เกี่ยวข้องกันแล้วอะ คุณก็มีเรื่องของคุณต้องคิดเยอะแยะ ตอนนี้ฉันก็เป็นห่วงสุขภาพของฉันเหมือนกันน่ะ เพราะฉันน่ะ เสียเวลาชีวิตกับแกมานานแล้ว แล้วก็ไม่ได้ดูแลตัวเอง ตอนนี้ตัวใครตัวมันเว้ย <laughs> นี่คือสิ่งที่คุณคิด เขารับรู้ถึงความรู้สึกของคุณแหละ ว่าคุณน่ะเสียอารมณ์กับเขามาก แต่เขาเห็นคุณค่าของคุณนะ แล้วแต่ก่อนน่ะ แต่ก่อนก็เห็นไง แต่มันเป็นเรื่องยากที่เขาจะแสดงออก เป็นเรื่องยากที่เขาจะเขียน แต่ตอนนี้ไม่ใช่เรื่องยากแล้ว เพราะถ้าไม่เขียนไม่แสดงออกคุณไปแน่ ไปแบบไม่กลับมาอย่างแน่นอน แล้วพลังงานของคุณกับเขามันเป็นไพ่คู่ด้วย มันเป็นคู่ที่คุณได้เปรียบนะ เพราะอะไรอะไพ่ของคุณอะเป็น The Seer ก็คือ รู้ถึงความรู้สึกเขาได้ มีญาณบางอย่างหรือ มีเซนส์ที่ดีอะว่าเขาอะจริงๆอะเขารู้สึกกับคุณ แต่คุณไม่แค่ต้องการแค่ความรู้สึก แต่ต้องการให้เขาแสดงออกด้วยการพูดแล้วก็การกระทำเออ มันก็เป็นเรื่องที่ จะต้องใช้เวลา เพราะมันขึ้นไพ่สามดาบ มันจะไม่ได้ดั่งใจง่ายๆสำหรับคนคนนี้ แต่เขามีใจให้กับคุณนะ ไม่สำคัญอ่ะ มีจงมีใจอ่ะ ต้องการการแสดงออก นี่ อารมณ์ของคุณจะเป็นแบบนั้น ฉันจะ ต้องได้ยินจากหู เอ้ย จากปากของเขา แล้วก็ได้เห็นการกระทำของเขา ฉันถึงจะมั่นใจว่านี่คือเขารู้สึกกับฉันจริงๆ เขาเป็นห่วงความรู้สึกของคุณไหม ก็บอกแล้วไงว่าเป็นห่วง ถ้าไม่เป็นห่วงอ่ะ มันจะไม่เป็นแบบนี้หรอก สิบดาบ สิบดาบเลยนะ สิบดาบทำไมหรอ สิบดาบนั่นก็คือว่าเขารักคุณเยอะ แล้วถ้าเขาขาดคุณก็คือตาย ก็คือตุย ก็คือไม่ไหว สำหรับคุณก็แค่สามดาบป่ะ สามดาบก็ปักตรงหัวใจ อันนี้ก็ตายเหมือนกันแหละ ถึงไม่ต้องสิบดาบหรอก ดาบเดียวกูก็ตายเหมือนกันแหละ เพราะฉะนั้นเขาเป็นห่วงความรู้สึกของคุณแหละนะคะ อืม ด้วยไพ่ ไม้แล้วก็ไพ่เหรียญหนึ่งถ้วย สิ่งที่เขาจะทำกับคุณ คราวนี้แสดงออกอย่างแน่นอน แต่ในลักษณะที่แค่เบาๆนะ ยังไม่ได้ถึงกับขั้นตะโกนความรักของคุณน่ะ เพราะด้วยตัวเขาเนี่ยมัน มีความหยาบกระด้างในความรู้สึกอะนะ การจะทำอะไรที่ดีๆอะสำหรับคุณอะโคตรเป็นเรื่องยากเลย มันจะต้องประดิษฐ์ประณีต ละเมียดละไม เขียนแล้วลบ เขียนแล้วลบ กว่าจะได้เหลือไม่กี่บรรทัดหรอก แต่ออกมาแล้วดีอะ อ่านเมื่อไหร่ก็ประทับใจเมื่อนั้นน่ะไพ่ The World คุณและเขาเนี่ย ก็จะได้อยู่กันในชีวิตไปยาวๆนานๆน่ะ ไม่ต้องกลัว ไม่มีการเลิกจากกันน่ะ เพราะอะไรยังไม่มีสถานะด้วยแหละ ในความหมายประมาณเดือนหก เดี๋ยวลองดูนะ นับจากนี้ไปอ่ะ เดี๋ยวจะเริ่มมีสถานะหรือเขาอ่ะจะหยิบยื่นความรู้สึก ที่แท้ๆจากเขาอ่ะให้กับคุณ เพราะเขาอ่ะมองว่าตัวเขาเองก็ไม่ไหว ตอนเนี้ยสิบดาบปัก ก็แย่แล้ว แล้วทีนี้ก็พยายามดึงด้วยตัวเองออก ถอนไง ถอนพิษ ถอนความรู้สึกแย่ๆของตัวเองออก ไอ้เรื่องราว toxic ต่างๆอ่ะ ตอนนี้เหลือแค่สองดาบ กังวลใจเบาๆว่า อืม ถ้าเขาโฟกัสที่คุณอ่ะ แล้วเขาอ่ะให้ความรักกับคุณเต็มที่อ่ะ เขาจะได้ความรักนั้นกลับมาในรูปแบบนั้นด้วยหรือเปล่า ไพ่ Judgment ก็บอกว่า ถูกแล้วคุณสองคนน่ะเป็นคู่กันยังไงก็ได้รักกันหลีกหนีไม่พ้นหรอก ตอบโจทย์ด้วยไพ่ The Sun นะคะ ก็เร็วๆนี้ ไม่นานเลยความสัมพันธ์นี้ ไพ่พระก็มาอีกแค่สามใบ Judgment ไพ่พระไพ่ The Sun นั่นแสดงว่าคุณและเขาเกิดมา The Sun การเริ่มต้นใช่ไหมก็คือการก่อกำเนิด ลงท้ายด้วย Judgment แล้วก็ไพ่พระ ก็คือเกิดมาเพื่อ ทำ ภารกิจเนี้ย การไปต่อในเรื่องราวของความรักในรูปแบบของความรักที่เป็นคู่บุญคู่บารมี เขาเป็นห่วงความรู้สึกคุณเยอะ แต่คุณจะไม่เคยได้รับรู้เลย แม้กระทั่งเวลานอนนะเขาก็จะคิดแต่ในเรื่องราวของคุณน่ะเป็นห่วงเป็นใยว่า คุณจะเป็นยังไง ชีวิตของคุณน่ะจะมีอะไรยุ่งยากไหม เขาก็ทุกข์ร้อนไปด้วยเขาก็อยากช่วย ให้คุณน่ะมีชีวิตที่ง่ายขึ้นสบายขึ้น ถ้า support คุณได้เขาก็จะ support เออเขาก็จะ support นั่นแหละอืม แต่ด้วยคุณอ่ะเป็น queen ถือเหรียญอ่ะคุณมีความมั่นคงอยู่แล้วอ่ะไอ้ตรงเนี้ยเขาไม่ห่วงหรอกแต่เขาเป็นห่วงความรู้สึกของคุณว่าเฮ้ยคุณอ่ะ วันๆอ่ะทำงานสารพัดเลยทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะ ด้วยคนคนเดียวเนี่ย มันจะไหวเหรอมันก็หนักเกินไปนะสำหรับตัวเขาเองอ่ะเขาก็หนักแต่ทีนี้ด้วยพลังอะไรบางอย่างเนี่ยที่ทำให้เขามองว่าตัวคุณอ่ะมีความต้องการจากเขาด้วยนะ เพราะอะไรเพราะว่าไพ่ Devil เนี่ยมันก็คือความรู้สึกที่เชื่อมโยงกันมันไม่ใช่เป็นแค่เพียงฝั่งเขาหรือฝั่งคุณเท่านั้นน่ะ เชื่อมโยงกันในลักษณะที่ต่างคนต่างคิดถึงกันในเวลาที่ใกล้เคียงกันหรือบางครั้งอ่ะ ในเวลาเดียวกันซะด้วย เขารู้ว่าตัวคุณอ่ะเหงาแล้วก็รู้ว่าคุณอ่ะเสียความรู้สึกจากความเป็นเขาแล้วก็สับสนมากๆเลยเพราะด้วยตัวของเขาเองอ่ะเขาน่าจะเป็นคนที่เห็นจุด ด้อยของตัวเขาเองว่าเป็นคนยังไงหรือในอดีตที่ผ่านมาด้วยตัวของเขาเป็นแบบนี้ด้วยหรือเปล่าเลยทำให้เขาอ่ะไม่เคยประสบความสำเร็จในความรักก็น่าจะใช่ แต่ลึกๆแล้วอ่ะคนคนนี้เป็นคนที่ดี ดีมากๆเลยอ่ะด้วยไพ่ของ Justice ก็คือเป็นคนที่ตรงๆแล้วก็ชัดเจนกับความรู้สึกเที่ยงตรงไม่โกหกไม่หลอกลวง ไม่รู้สึกก็คือไม่ทำรู้สึกก็คือ ทำแต่อาจจะนานหน่อย <laughs> แต่ตอนนี้เขาตื่นรู้แล้วนะด้วยไพ่เอ่อ The Magician หรือว่าเขาเอาดวงของคุณไปดูด้วยก็ไม่รู้เนี่ย เลยทำให้เขายิ่งกลับมาคราวนี้เขามีขมันมากเลยนะในการที่จะลงทุนลงแรงในเรื่องราวของความสัมพันธ์ เพราะเขามุ่งมั่นแล้วอะว่าเขาจะต้อง ได้ความรักครั้งนี้อย่างแน่นอน กลางคืนเขาโหยหาคุณแม่ ด้วยไพ่เดอะมูนแล้วก็คิดถึงคุณสุดๆคิดถึงแค่คุณคนเดียวเพราะเขาอยากที่จะเป็นครอบครัวกับคุณเนี่ย ด้วยไพ่สิบเหรียญน่ะเพราะฉะนั้นน่ะ เขาก็เลยเร่ง ทำตัวเองให้แข็งแกร่งแข็งแรงเก่ง โฟกัสเรื่องงานเยอะๆจะได้มีเงินมีตังค์ที่จะได้ดูแลคุณได้ ถ้ากลัวว่าอยู่ห่างไกลกันน่ะ คนใกล้ๆอ่ะจะคาบเขาไปหรือเปล่า ไม่มีใครคาบเขาได้ เขาไม่ใช่อาหาร และอีกอย่างก็คือนี่อ่ะ มีคนหยิบยื่นให้กับเขาแต่เขาไม่เอา เขารอแต่คู่ของเขาเนี่ย ด้วยไพ่ Wheel of Fortune น่ะ คู่ของเขาก็คือคนที่เขาอ่ะ รู้สึกห่วงใยความรู้สึกมากๆ เวลาถ้าคุณอารมณ์ไม่ดีคุณเศร้าเนี่ย ความรู้สึกอ่ะ มันกระทบถึงฝั่งเขาด้วยนะ เคยไหมบางครั้งอ่ะ ตัวคุณอ่ะกำลังอารมณ์หัวเราะอยู่ดีๆก็เสือกอยากร้องไห้ขึ้นมาอย่างนั้นน่ะ ก็อาจจะเป็นเพราะว่านี่ไงด้วยไพ่สองเหรียญ เขาก็เชื่อมโยงมาในช่วงเวลาที่เขารู้สึกแย่ๆ แต่เขาอาจจะร้องไห้ออกมาไม่ได้ แต่พลังงานมันเชื่อมโยงกันอ่ะ มันคอนเน็กกันอ่ะ มันก็เลยทำให้คุณอ่ะรู้สึกนอยไปด้วย ใช่ ตัวเขาไม่ได้มีใครนะ ในเวลาเนี้ย เนี่ย เขาถือแค่คุณคนเดียว ตัวเลือก ไม่ได้สนใจ ก็อยู่อย่างนั้นไป อยู่ใกล้ก็ไม่ได้หยิบ นี่คือคุณ คนที่เขาสนใจมากๆ คนที่เขาเป็นห่วงความรู้สึกมากๆ เวลาคุณเศร้า เขาก็เศร้าไปด้วยเนี่ย หน้ายับเยินเลย ต่างคนต่างหน้ายับ เห็นไหม และยังไงอ่ะ ก็ด้วยพลังงานของ Two of Cups อ่ะ ความเป็นคู่กันอ่ะ คุณเป็นคนเดียวในใจของเขาอ่ะ เขาแคร์แค่เพียงคุณ เขาไม่ได้ซีซัวที่จะคุยกับใครก็จะไปแคร์ได้ขนาดนั้นน่ะ รักคนยาก กว่าจะแสดงออกก็ยาก แต่ถ้าได้แล้วอ่ะ ถือว่าโชคดีมากๆเลยนะ เพราะว่าคนคนนี้เขาอ่ะ จะไม่ใช่คนเจ้าชู้ ถึงแม้ว่ามาดของเขาจะแลว่าดูเจ้าชู้หรืออะไรก็แล้วแต่ แต่เขาเป็นคนที่รักเดียวใจเดียว ไพ่นางฟ้า ไพ่นางฟ้าบอกว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้เนี่ยมันผ่านการฮิวกันมาแล้วรักตัวเอง Love yourself first ด้วย แล้วเดี๋ยวอีกไม่นานเนี่ยจะได้เดินทางมาหากันด้วยนะ อืม หรือได้ไปเที่ยว เป็นคู่ที่สนับสนุนกันในเรื่องของการเงินการงานที่ดี จะได้อยู่ใกล้ชิดกันเป็น past life อดีตชาติวนกลับมา อาศัยความเชื่อความศรัทธา ได้เรียนรู้ซึ่งกันและกันใน step ของความรักก็คืออาจจะเริ่มจาก เออ ยังไม่ได้รู้จักกันมากใช่ไหม ก็จะต้องเรียนรู้กันมากขึ้น ก็มีสถานะ เออ แล้วก็ได้มองในรูปของความสัมพันธ์ที่มันพัฒนาได้ จนกระทั่งถึงขั้นมั่นหมายแต่งงานเลย มองอนาคตร่วมกัน เอาไพ่ Love Oracle Card มาดูนะคะ ไพ่เขาก็บอกว่านี่ไง อันนี้ก็คือการพบปะพูดคุยกันเนี่ย เดี๋ยวมีโอกาสที่จะได้รับประทานอาหารดื่มกาแฟร่วมกันด้วยนะคะ อืม ความหลงไหลเคมีตรงกันเขาหลงคุณมากอะไม่ว่าคุณจะแต่งตัวอะไรยังไง หรือเขาติดใจในกลิ่นน้ำหอมที่คุณใส่กลิ่นกายของคุณก็ได้ หรือบางคนยังไม่ได้เจอกันอะแต่แค่เขาได้ยินเสียงได้เห็นหน้า แม้จะผ่านแค่หน้าจอ ก็คลั่งไคล้แล้วจ้า นี่ wedding ring แหวนแต่งงาน ไม่มี ไม่มีหรอกที่จะไม่เกิดขึ้น เพราะมันเป็นรักแบบไร้เงื่อนไขไปแล้วอะยังไงมันก็ต้องเกิดขึ้น เกิดมาเพื่อกันและกัน ทีนี้เดี๋ยวเราลองไปดูตัวอักษรที่เกี่ยวข้องระหว่างคุณกับเขานะคะ ว่ามีตัวอะไรกันบ้าง H ฮ่องกงนะคะ D Dog C China F France L London X-ray O Auckland R รัสเซีย V White S สิงคโปร์ Japan B Boy W หรือ W K Kingdom แล้วก็ I India นะจ๊ะ เอาพี่พันตามาดูด้วย แล้วเดี๋ยวเราจะต่อด้วยไพ่ข้อความเนาะ อันเนี้ยใช้ไพ่เยอะ เพื่อจะได้เอามาการันตีว่ามันเป็นในทิศทางเดียวกัน ทั้งไพ่ Oracle ไพ่พี่พันตา ไพ่นางฟ้าตัวอักษรอย่างเงี้ย เออ เนี่ยความสำเร็จเขาอะอยากมีความสำเร็จเยอะๆ มีเงินเยอะๆ จะได้ดูแลคุณได้ เนี่ย คุณอาจจะรู้สึก เคยตำหนิเขาในใจแหละ แต่ถ้าคุณได้รู้ความจริงแล้วคุณจะรู้ว่าเขารักคุณมาก คุณอาจจะรู้สึกแบบว้าไม่น่าไปมองเขาแบบนั้นเลย เป็นความรักยืนยาว จะได้ดูแลซึ่งกันและกัน คุณจะได้รับข่าวดี เร็วๆเนี่ยชีวิตของคุณจะโอเคมากๆ หรือคุณและเขาได้ทำงานร่วมกัน หรือตอนเนี้ยมีโปรเจกต์ที่จะได้ทำร่วมกันในอนาคตจะเป็นโชคเป็นลาภ ไม่ต้องสองจิตสองใจแล้ว เขาคนนี้แหละจะเป็นการผจญภัยครั้งใหม่ในเรื่องราวของความรักระหว่างคุณกับเขานะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราลองเอาไพ่ข้อความมาดู ไพ่พวกนี้ขายหมดแล้ว ตอนนี้เหลือแต่ไพ่ทาโร่อยู่สามสำรับ สำรับละร้อยห้าสิบเหลือสำรับละร้อยนะ เหลืออยู่แค่สามสำรับแล้วก็หมดแล้ว แล้วก็แผ่นทองอ่ะ พระแม่รัศมีกับป้าพิฆเนศตอนนี้ก็ยังมีจัดจำหน่ายอยู่นะคะ แผ่นละหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าก็จะเหลือหนึ่งร้อยบาท รีบสั่งได้เลยนะคะสำหรับช่วงสงกรานต์อะไรเงี้ยไปฝากผู้หลักผู้ใหญ่ไปใส่หลังเคสง่ายๆให้แกเนาะ แกจะได้สุขภาพแข็งแรง ถูกหงถูกหวยโชคดีอะไรอย่างนั้น มีเงินไปทำบุญ อืม แต่ก่อนเนี้ยที่เขาเงียบอ่ะเขาแค่ฝังตัวเองในการทำงานเพื่อลืมคุณหรือแบบไม่อยากโฟกัสที่คุณเยอะๆ <laughs> เพราะมันก็มีผลต่อใจเขาเยอะ อืม อาจจะเป็นแบบ เดี๋ยวเดี๋ยวก็คิดถึงคุณ เดี๋ยวเดี๋ยวก็คิดถึงคุณ มันเสียงานเสียการอะไรอย่างนั้นน่ะ เออ เขาคิดแบบนั้น คุณและฉันยังเด็กเกินไปก็ยังเรียนรู้กันไม่มากพอ เดี๋ยวต้องเรียนรู้ต่อ แบบลึกซึ้งเหรอ ฉันไม่สามารถให้คุณเข้าใกล้ได้ ก็แล้วแต่แกเลย แกจะอยู่ไหนก็เรื่องของแกเถอะ ฉันรักคุณแบบไม่มีเงื่อนไข เห็นไหมเมื่อกี้ไพ่ Oracle Card ก็เกิด อันนี้ก็เกิด อันนี้ไพ่ข้อความเนาะ เราต่างก็รู้ว่าฉันไม่ใช่คนที่ใช่สำหรับคุณ ออกแนวประชดด้วยนะ อืม แกหรือเปล่าที่ไม่แสดงออกซึ่งความชัดเจนนะ ใครจะไปกล้าแสดงออกก่อนล่ะ ฉันหวังว่าฉันจะสามารถถอน เอ่อ คำพูดของฉันได้ ถ้าเขาเคยพูดไม่ดีอะไรกับคุณน่ะนะ เขารู้ว่าเขาทำอะไรอยู่ และเขาก็จะบอกว่าคุณน่ะได้เข้ามาใกล้กว่าใครแล้วนะ เขารู้สึกขอบคุณในเรื่องราวของความรักทางด้านจิตวิญญาณ เออ เขาจะปฏิบัติต่อคุณดีขึ้น หรือแสดงออกในเรื่องราวของความรักมากขึ้นนั่นเองนะคะ ไพ่ออกมาดีนะ ทีเนี้ย เดี๋ยวเราลองใช้ไพ่อันนี้นะ คีย์การ์ดนะคะ ในเรื่องราวของความรัก อันนี้ก็ดี มาดูว่าตรงกันไหมนะคะ ตาเกียรติยศคุณอ่ะเป็นสิ่งที่สูงส่งสำหรับเขา กระจ่างแจ้ง ความรักครั้งนี้มันจะเกิดความชัดเจนเกิดขึ้น ฟ้าถล่มดินทลาย บางทีคุณอาจจะมองว่าไม่น่าจะเป็นไปได้หรอก ก็จะเป็นแหละ หลับไหลนอนหลับให้สบาย ตอนนั้นเขาอาจจะเป็นช่วงที่เขาหลับไหลอยู่ก็ได้ แต่ตอนนี้เขาตื่นรู้แล้วนะ เกินจริงใช่ไหม ไม่อยากจะเชื่อ แต่มันก็ใช่แหละ ยั่วยวนก็เพราะคุณอะ ยั่วยวนเขาเหลือเกิน มีความเซ็กซี่เนาะ เลยทำให้ในหัวสมองเขายุ่งเหยิงเหลือเกิน เพราะฉะนั้นฉันจะต้องเก็บเงินให้มีเงินเยอะๆ จะได้ร่ำรวย จะได้ดูแลคุณได้ เขาตอนนั้นน่ะไปรักษาตัวก่อน ยังไม่พร้อมอ่ะ จะมาเป็นความสัมพันธ์ได้ยังไงอ่ะ เขาต้องการให้คุณน่ะดูแลใจเขา และเขาก็ต้องการดูแลใจคุณด้วย ใช่ อืม คุณและเขาเป็นบริวาร เคยเป็นคู่กันมาก่อน เทพอวยพร โล่ปกป้องใจ แต่ก่อนเนี่ยเขาแค่กลัว ตอนนี้เขามีความรู้สึกว่าเขาต้องการบอกทั้งโลก ให้ได้รับรู้ ประกาศแจ้งว่าเขาอยากรักคุณ เขาอยากเป็นคนรักของคุณ <laughs> อะไรอีก เดี๋ยวดูให้นะคะ มันเรามีไพ่เยอะเราก็จะต้องใช้เยอะๆ มันจะได้ออกมาไปในทิศทางเดียวกัน อันนี้ดีกว่า ไพ่อันนี้ไพ่แสงสุข เออ อันเนี้ยลองดูนะคะ ว่าคำแนะนำจากไพ่จะออกมาในรูปแบบไหนนะ เขาเป็นห่วงความรู้สึกของคุณไหม เขาเป็นห่วงความรู้สึกของคุณหรือเปล่า แน่นอนคุณเข้ามาสอนให้เขาได้รับรู้ว่าความรักที่ดีๆอ่ะมันมีอยู่จริง โดยเฉพาะตัวคุณอ่ะน่ารักมาก แล้วคุณก็มานั่งเครียดเอง <laughs> กับการที่คุณส่งมอบความรู้สึกดีๆให้กับเขา แล้วเขาก็ทำตัวเป็นแบบเข้าใจยาก แต่คุณและเขาเนี่ยมันเป็นได้ทั้งเพื่อน ทั้งแฟน ทั้งคนรัก ทั้งพี่น้อง ทั้งแม่ เขาดูว่าพลังงานของคุณอะอบอุ่น มันทำให้เขาอะ คลายจากการแบกโลกทั้งโลกไว้อะ ได้ละทิ้งออกไป ตอนนี้เบามากเนี่ย ก็มีความสุขในการทำมาหากินหาเงินหาทอง เพื่อจะได้ไม่เป็นเหมือนในอดีตน่ะที่โดนทิ่มแทงข้างหลังอ่ะ โดนคนหลอกลวง เขาจะต้องไขว่คว้าหาเงินให้เยอะๆ มั่นคงเยอะๆ คุณจะได้สบาย ถ้ามีลูกด้วยกันเนี่ย ลูกก็จะได้ไปโรงเรียน แล้วก็มีอนาคตที่ดี ความสำเร็จก็มา เขามองในขั้นตอนที่เป็นสเต็ปที่ดีนะ เออ คุณก็จะได้รับความรักจากเขา เขาจะตัวเล็กลงแล้วนะ เพราะอีโก้เขาลดลงแล้วไง เขาเป็นห่วงเป็นใยคุณ เพราะคุณน่ะเป็นคนที่กตัญญูต่อพ่อแม่ เป็นสิ่งที่ดี คุณอาจจะคิดว่าชีวิตนี้คุณไม่มีคู่ อย่าไปคิดแบบนั้น คุณเป็นคนที่มีคู่ มีครอบครัวเลยแหละ อย่าว่าแต่มีคู่เลยเห็นไหม แล้วก็ไปได้ไกล มีคุณ มีเขา มีลูก แล้วก็มองอนาคตร่วมกันก็คือเครื่องบินนั่นเองนะ เออ เนี่ย อืม เป็นคู่บุญนะ คู่บุญ คู่บารมี พระเขานำมา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ เขาจะทำได้นะ เขาจะได้รับชัยชนะในเรื่องของการงาน แล้วก็ได้ความรักที่ดีจากคุณ แต่ก่อนชีวิตของเขาลื่นล้มสะดุด เพราะเจอแต่คนที่ต้องการแต่เงินของเขา เขาไม่เคยได้รับรักแท้ คุณก็มาเยียวยาเขาอะ แล้วจนบางครั้งตัวคุณก็มองว่า หรือพอคุณเยียวยาเสร็จเขาจะกลับไป อะไรใดๆ คุณจะกลายเป็นส่วนเกินหรือเปล่า ไม่ใช่ แต่คุณจะเป็นความสมบูรณ์ เป็นสิ่งที่สวยงามสำหรับชีวิตของเขา อย่างแน่นอนนะคะ วันนี้ก็จบแล้วสำหรับ Random ขอขอบคุณมากที่มารับชมแล้วก็รับฟัง ปักตะกร้าไว้นะคะ ก็สนับสนุนแพนได้ นำมาหักแล้วก็ได้ร่วมทำบุญด้วยกันนะคะ สมัครเป็นสมาชิกก็ได้ถวายดอกบัวนะคะ กดไปที่เครื่องหมายสมัครนั่นน่ะ ที่สีน้ำเงินนะคะ คลิปเก่าดูได้ไม่มีวันหมดอายุ เพราะว่าเป็น timeless ฝากไว้ด้วยนะคะ อืม แล้วก็มีคลิป หนึ่งนาที สามนาทีก็เข้าไปดูกันเยอะๆนะคะ มันก็เป็นไวรัลอีกตัวหนึ่งให้ได้ดูแบบเวลาจำกัดอย่างเงี้ย คุณก็ไปดูอย่างนั้นก่อนก็ได้ แล้วเดี๋ยวเวลาเต็มก็ค่อยมาดูคลิปยาวๆกัน อย่างน้อยๆอ่ะก็ทำให้แพนมีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะ เออ ก็มีคนเข้ามาดูอะไรอย่างนี้นะ วันนี้ก็ต้องขอกล่าวคำว่าขอบคุณ แล้วก็สวัสดีค่ะ ที่มาดูคลิปของแพนนะคะ หรือกดไลค์กดแชร์ แค่นี้ก็ได้บุญละ ไปละค่ะ